สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า มาจ้ะวันนี้พี่โยก็จะมา บ้าน พี่ชาเนาะจ้ะมาจับปลาพอดีพี่ชา โทรให้พี่โยนี่มา ช่วยจับปลามาเลยนะจ๊ะเพราะว่ารู้ว่าพี่โยชอบนะจ๊ะ FC อาจจะสงสัยว่าพี่ชานี่เป็นใครนะจ๊ะพี่ชาก็คือ น้องสาวของแฟนพี่โยที่ว่า คบกันมา9 ปีแล้วเสียชีวิตไปแล้วนะจ๊ะก็ยังติดต่ออะไรกันอยู่ก็เลยแบบว่า พี่แกโทรมาว่าโยให้มาจับปลาเด้อช่วงปีใหม่นี่จะสูบน้ำในสระอะไรอย่างงี้จ้ะ หนูก็เลยมาไอพี่โย <laughs> พี่โยก็เลยมานะจ๊ะมาหา คือเป็นน้องของแฟนพี่โยก็จริงแต่ว่ามีศักดิ์แบบว่า คืออายุมากกว่าพี่โยนะจ๊ะพี่โยก็เลยให้เกียรติเรียกว่าพี่นะจ๊ะก็เป็นพี่ชานะจ๊ะก็จะมีหลายคนนะจ๊ะ ก็มีพี่แป๊ดพี่อะไรอย่างงี้นะจ๊ะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นสระ ของแฟนบ้านพี่ชานะจ๊ะก็เลย โทรชวนพี่โยมาพี่โยก็เลยมานี่ก็ <laughs> แต่ว่าก็เตรียมเสื้อผ้ามาไว้ จับปลาจับอะไรก็เตรียมมาอยู่นะจ๊ะแต่ว่าก็ตอนนี้มาถึงหน้าบ้านแล้วแต่ว่าโทรหาพี่ชาพี่ชาบอกว่ายังไม่ได้ออกมาจากบ้านนะจ๊ะเพราะว่า ตรงนี้มันเป็นไอ้ที่นาของแกนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยจะพาออกไปดูนะจ๊ะ แดดร้อนนะจ๊ะนี่พี่โยก็ลงรถมาแล้วแต่ว่า พี่ชานะยังไม่ออกมาจากบ้านจ้ะนี่เป็นที่นาแก เดี๋ยวพี่โยจะให้ดูว่า นี่เป็นนาของพี่ชาเป็นพี่ชาด้วยจ้ะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นสูบจับสระไหนนะจ๊ะตอนนี้ก็ นั่นประตูก็น่าจะเปิดได้อยู่จ้ะนี่เพราะว่าไม่ได้คล้องแล้ว แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะสูบสระไหนด้วยจ้ะ เพราะว่ามีหลายสระนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่โยก็รอพี่ชาก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่โยจะเอารถขับเข้าไปไว้นู่นนอนเดี๋ยวพี่โยเอาขับรถเข้าไปไว้ข้างในดีกว่านะจ๊ะ จ้ะ พี่โยก็มาถึงสระแล้วเด้อจ้ะนี่เข้ามาข้างในแล้ว
ฮะ
พอดีพี่ชามาเด้อจ้ะนี่ <laughs> อันนี้เลยเด้อจ้ะพี่ชาที่ว่า
ไอ้ จิมมี่อยากรู้อะไรไหม อะไรนี่โยม
<laughs> พี่ชาที่แบบพี่โยเล่าให้ฟังนี่เลยเด้อจ้ะนี่ที่ว่าจะมาสูบน้ำกันนา
ถ้าเรางานไม่อ้อยแล้วเลยนี่
ยังเลย แล้วก็ช่วยอะไรเขาเสร็จสรรพก็เลยมา จ้ะ
ไม่เป็นไรตาย
ปลาน่าจะเชิงมีหลายอยู่เด้อจ้ะนี่พุดขึ้นมานั่นอยู่
มันก็หลายปีแล้วไม่เห็นมีปีน่ะ
แต่พี่ชาบอกว่าหลายปียังไม่ได้สูบสักทีนะจ๊ะนี่
ตั้งแต่เกิดมายังไม่มีปีเลย
ก็เลยจะลองมาสูบดู แต่ว่าเห็น น่าจะเยอะอยู่จ้ะปลาน่าจะตัวใหญ่อยู่ แต่อีกหลาย อยู่จะจัดที่น้ำจะบกหมดนี่โอ้นะปลาวิ่งด้วยจ้ะนะ จ้ะวันนี้มันลุ้นมาเป็นกำลังใจให้พี่โยกับทีมงานของพี่ชาด้วยจ้ะว่า จับปลาได้มากน้อยแค่ไหนนี่ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนน้ำแห้งอีกทีนึงนะจ๊ะนี่ จะให้พี่ชากวาดสถานที่ เตรียมที่ไว้ย่างปลาหรือเปล่าเนาะนะ <laughs> จ้ะนี่ก็เป็นบรรยากาศ ในบ้านพี่ชาเลยจ้ะนี่โอ้บ้านอยู่พี่โยก็เดินเข้ามาเลยจ้ะ ช่วงก่อนลงจับปลากันนี่เลยจ้ะมีออเดิร์ฟอยู่นี่ ชาก็ซื้อใส่หมูมาย่างนะจ๊ะนี่ มีมันเทศมกดานี่
อย่าส่องไปนู่นนะ
รอยพริกเหลว
วางเอาไว้เรื่องนี้
จ้ะ โอ้นี่ แต่ว่า สระก็ยังน้ำยังเหลือหลายอยู่จ้ะนี่ อีกจะประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยจ้ะ
หาหอยค่ะ
โอ้นี่ น้ำก็เริ่มแห้งเลยเด้อจ้ะพี่โยว่าจะลงไปดูหอยจักนิดว่าจะมีไหมเด้อจ้ะนี่แต่มองจากข้างบนก็ยังพอมีจ้ะหอย นี่น้ำก็เริ่มแห้งแล้วจ้ะนี่ ชาวถุงมาให้แล้วจ้ะ วัตถุไอ้ที่ว่าจะไปใส่หอยเด้อจ้ะนี่เดี๋ยวพี่โยหาบอลลงกัน ไอ้น้อนี่ใครจะลงกับพี่โยไหมนี่เด็กน้อยนี่ฮะ
ไอ้คุณลงไหมล่ะ
จ้ะ
คุณไม่ลง
โอ้จ้ะขี้โคลนยังลึกเลยจ้ะนี่เกือบจะเคียงเอว เดี๋ยวพี่โยหาดูหอยกันเด้อจ้ะ
ไปยังเหลียว ไป
โอ้น้ำมันก็มี
นั่นนะก้อยเนาะ
ปลาก็ยังพอมีอยู่จ้ะ
ไหน
มาลุ้นกันว่าพี่โยจะได้หอยหลายไหมเด้อจ้ะ
อ่า
โอ้ดู
ลูกกระเจียงเหรอ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
โอ้หอยหลายเลยจ้ะ เก็บสนุกอยู่จ้ะ โอ้หอยยาวเป็นทางเลยนี่ จ้ะ
แบบตัวใหญ่ๆเลย
ในน้ำนี่ก็หลายด้วยจ้ะ นี่โยลงมาหาจับหอยโดยตรงเลยจ้ะ โอ้เป็น ยาวเป็นแถวเลยจ้ะ โอ้ ไม่มีใครลงมากับพี่โยเลยจ้ะนี่ลงมาอยู่คนเดียว จ้ะ พอลงน้ำแล้วน้ำก็จะขุ่นนะจ๊ะว้าย
อุ้ยมาโยลงนั่นน่ะ
นี่จะหอย
กลับคืนกลับคืนไปนู่น
มีแต่หอยจูบ แต่ปลามันจะไม่ค่อยมีนะจ๊ะ เงียบจ่อยเลย ชายบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าจะเงียบนะจ๊ะ โอ้ยกองเชียร์ก็อยู่ข้างบนเต็มเลยเด้อจ้ะ <laughs> ไม่มีใครยอมลงมาด้วยเลยหนู โอ้ให้พี่โยลงมาคนเดียวเด้อจ้ะนี่ เก๋ก็ไหลลงละ
เอาพ่อแก้วมัดไปหาพ่อแก้วไหม เฮ้ยนั่นอย่าโยสู้ๆเลยแล้วอย่าโยสู้ๆอ่ะ
โอ้หนู เสียงกำลังใจข้างบนว่ายายโยสู้ๆนะจ๊ะหลานชาย
หลานเชียร์นะ
หลานเชียร์ล่ะ
เอา
โอ
อย่าโย้สู้ๆมากหรอก
ยจ้ะ หอยยาวเป็นทางไปเลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวมาลุ้นมาเป็นกำลังใจพี่โยจับหอยเด้อจ้ะ มันมาคนเดียว ถือกล่องคนเดียวจับเองคนเดียวเลยเด้อจ้ะ จ้ะ โอ้ เสียงหลานกับเชียร์อยู่ข้างบนเลยจ้ะยายโยสู้ๆวะ หอยมีตัวใหญ่นะจ๊ะนี่ โอ้หนึ่งกองเชียร์กับเชียร์เลยจ้ะ หลานหน่อยสองคน จ้ะ หอยมีตัวใหญ่ๆงามๆจ้ะ แต่ปลานี่ไม่แน่ใจว่าจะได้หลายไหมเด้อจ้ะนี่ พอมองดูแล้วเชิงจะเงียบๆแต่ก็มีพูดหนึ่งเลยจ้ะแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นปลาตะเพียนน้อยหรือเปล่า จ้ะ จะหอยมีตัวใหญ่แต่เป็นโอ้ดู โอ้นี่ จะต้องมาลุ้นปลาอีกทีนึงจ้ะแต่ว่าหอยนี่แหละน่าจะหลายจ้ะ โอ้หอยตัวใหญ่ๆจ้ะ FC คนไหนสนใจมาเก็บหอยกับพี่โยก็มาได้จ้ะ โอ้ ดินโคลนลึกเลยจ้ะนี่ พี่โยให้ดู นี่หัวเข่าพี่โยเลยจ้ะนี่ เออ โอ้ มีตัวหอยด้วยจ้ะนี่ เดี๋ยวโยเลือกเก็บตัวใหญ่ๆ เอานะจ๊ะ
ตัวใหญ่เบิ้ง
<laughs> น้องน่ะกับปลาเริ่มดิ้นแล้วเด้อจ้ะ ต้องมาลุ้นกันว่าจะได้ปลาใหญ่ไหมเด้อจ้ะ แต่ดูเชิงเงียบๆ แท้ แต่ว่าดินโคลนก็ลึกๆ จ้ะ โยเก็บหอยไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ
ทางนี้ต้องไป
ทีมงานก็เริ่มลงจับแล้วเด้อจ้ะนี่
แล้วลูก นู่นน่ะ มัน
พอดีปลาก็ไม่ค่อยมีนะจ๊ะนี่ ก็เลย น่าจะเป็นปลานิลกับปลาตะเพียนนี่แหละจ้ะนี่
จิมมี่ จิมมี่ จับนั่นเลยลูก นั่นน่ะ มันนอนอยู่นั่นน่ะ นั่นน่ะ นู่น นู่น อยู่บนโคนนู่นน่ะ บนโคนนู่น เนี่ย ดูมือป้า นู่น นั่นน่ะ นอนอยู่นั่น
โอ้ ก็เป็นผลงานที่มาจับวันนี้เด้อจ้ะนี่ อยู่ในกระชังนี่ได้จ้ะนี่ แต่ว่าก็แบ่งกันไปหลายคนละจ้ะนี่
ไม่ลุงจับปลาแล้วก็ไม่เปียกแล้วก็หรอก
มีหนูจ้ะ ปลานิล ปลาตะเพียน แล้วก็ปลาฉลาดจ้ะนี่ โอ้ หลายจ้ะ อันนี้ใส่กระชังเอาไว้ ไอ้กะบ้านนี่จ้ะ กับคนที่อยู่นาของพี่ชานี่แหละจ้ะ กับพี่น้องนะจ๊ะนี่ แฟนพี่ชา
แรงอะรถนี่
<laughs> โอ้ นะจ๊ะ ผลงานวันนี้นะจ๊ะ ที่พี่โยกับทีมงานร่วมกันจับ โอ้ พี่น้องก็ช่วยยกให้เห็นเลยนะ <laughs> อยู่ในน้ำ แต่ว่าลูกปลาตะเพียนหลายนะนี่จ้ะ อันนี้คือแบ่งๆ กันไปได้แล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็ไว้ทำกินปีใหม่เลยจ้ะนี่ โอเคจ้านี่ จ้ะผลงานของพี่โยวันนี้ แล้วจ้ะพี่โยกลับมาถึงบ้านเลยจ้ะจับปลาเสร็จแล้วปลามันก็ไม่เยอะนะจ๊ะ ชั่งดูแล้วก็ประมาณไม่เกิน20โลหรอกจ้ะแต่ว่าก็ น่าจะถึงแต่ว่าก็เกินไม่มากหรือว่าอาจจะไม่ถึงหรืออาจจะเกินหน่อยๆนี่จ้ะ พี่โย ก็ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยจ้ะนี่โคลนติดเต้นแต่ว่า อาบน้ำอยู่แต่ว่าไม่ได้ล้างหน้าจ้ะพอดีวันที่พี่โยไปน่ะก็อยู่นู้นเขตอำเภอโชคชัยนู่นจ้ะบ้าน กุจอกน้อยนะจ๊ะ พอดีกลับมาเนี่ยจักแมรี่กำลังทำอะไรได้อยู่นู้นอยู่ข้างหลังพี่โยนะแต่จะแวะขี่ปลาหน่อย พอดีแหละพี่โยจะได้ให้เอาไปให้ทำไปด้วยนะจ๊ะเพื่อเอาไปทำอะไรกินกันนะจ๊ะไปเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวพี่โยจะให้มาดูปลาที่พี่โยจับมาได้พอดีพี่โยจับใส่ถังแล้วก็ พี่ชายก็บอกว่าจับได้ก็เอาไปเลยแบบเป็นไรดอกแบ่งกันกินนะจ๊ะ เพราะว่ามันได้หน่อยก็เลยให้พี่โยมาเลยโอ้พี่โยก็เพิ่งมาเห็นหน้าตัวเองด้วยจ้ะนี่ มีแต่ขี้โคลนเต็มหน้าเลย <laughs> ไปจ้ะเดี๋ยวมาดูปลาที่พี่โยได้มากันนะจ๊ะนี่ผลงานวันนี้ โอ้น้องแก้มก็อยู่กับยายนะ
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
สวัสดีจ้าเมลี่จ้ากำลังไอ้นี่นะจ้ะทำเก็บปลาหมอจ้ะเขาได้มาให้จ้ะเลยเมลี่ก็จะได้มา
แมรี่ทำอะไรเนาะหนู อันนี้ก็ปลาหน่อยมันก็เลยจ้ะ
เนี่ยมาเจอปลาเนี่ยนี่จ้ะนะได้ปลาลดได้เด็กนะ
อ่ะเดี๋ยวน้องแก้มเท ปลาให้ FC ดูดูว่าปลาได้หลายไหม โอ้นะ เทเลย
เลยลูกใช้เลย
โอ้ โอ้นี่มีปลาตะเพียนด้วยเด้ของโปรดแมรี่ด้า นี่จ้ะ หลายตัวอยู่เด้นี่
ทิ้งเลยใช่ไหมยาย
ใช่
ปลาตะเพียนปลาฉลาดแล้วก็ปลานิลนะจ๊ะ พี่โยจับได้ น้ำมันก็ไม่แห้งเนี่ยจ้ะเพราะว่าเหมือนตรงที่ว่าน้ำมันไม่แห้งมันเป็นแอ่งที่นี่สูบมันอยู่สูงกว่านั่นนะจ๊ะ น้ำมันก็ไม่ไหลไปเนาะ ที่นี่เวลาเขาก็มีคนเอาไปช็อตได้นะเม
อืม
แบบว่าเอาไฟไปช็อตเอาน่ะ
ส่วนมากเขาจะก็ได้เลยบอกไปหาชุกปลา
เพราะว่าน้ำไม่แห้งพวก
เราเอาไปหากินนี่
นี่แหละที่ว่าเอามาบอนสูบเนี่ยไปช็อต <laughs> เขาไปช็อตในน้ำเลยเพราะว่า
อ๋อ โอ้
น้ำมันเอ็นั่นน่ะน้ำมันไม่แห้ง
แต่ไม่หมดไม่หมด
จ้ะมันก็วายที่นี่พอเห็นตัวเขาก็ช็อตเอาช็อตเอาเลยน่ะ แต่ว่าฉันไม่มีอะไรไปฉันก็เอาแต่มือจับ พวกลูกหลานพี่ชาเขา ยายโยสู้ๆยายโยสู้ๆแหมขี้โคลนเคียง เลยหัวเข่ามาอีกนี่ จะก้าวขาไม่ออกเนี่ยจ้ะก็มี ปลานิลนะจ๊ะนี่ นี่ปลาตะเพียน
มันปลานิลตัวใหญ่อยู่เนาะ
นี่ ปลาตะเพียนนี่ คุณเมลี่ไว้นี่เอาไว้ทอดก็ได้
อืม
แต่ปลานิลหน่อยก็มีได้ตัวใหญ่มาตัวนึง ตอนแรกกำลังจับได้ตัวนึงมันดิ้นหลุดไปเขาเลยเอาไฟช็อตเอาถ้ากัน โยก็จะได้มานี่แหละจ้ะ2ตัวปลานิลใหญ่ โอ้ยเมลี่กำลังทำ สงสัยจะ
จักนานคันเลยนี่จะเลวนี่ได้หน่อยตัวหน่อยๆด้วย
เป็นปลาหมอเด็ดเดียวสารบ้านี่นะ
หมอโดดเด็ดเดียวใส่ไอ้นั่นแหละใส่เกลือ
<laughs> ใส่เกลือไว้ทอดกินนะจ๊ะนะ
แล้วก็ตากแดด ทอด
ทำปลาก็ไม่ค่อยนั่นเรากินแต่ปลาตัวใหญ่ๆก็ไอ้ต้นใหญ่ๆที่ไปซื้อตลาด
ปลาฉลาดก็ได้มาไม่หลายตัวดอกแม่3-4ตัวแต่แกก็ว่าปล่อยหลายจนน่าปลาฉลาดว่ะ
อืม
น้ำมันยังนั่นอยู่น้ำไม่หมดน่ะเขาเลยช็อตเอา ที่คนจับก็จับไม่ค่อยได้ดอก ก็เลยแบ่งๆกันแต่ว่าอันนี้เขาให้พี่โยมาหมดเลย เพราะว่า เห็นไปไกลว่ะ จะได้เท่าไรก็เอาไปเลยว่ะ
ไปชวนน้องแก้มไปลงด้วยเว้ย
ชวนไปแล้วไม่ยอมไปเนาะเลยให้อยู่กับมาเวล
ทำไมแม่กระโดดลงยายน่ะแก้มเออจะได้ไปจับปลาจ้ะ แต่ว่าจับปลาพอถูกตัวปลาก็ตกใจอีกนะ
<laughs>
ลอยปลาทิ้งจ่อย
ตัวใหญ่ตัวน้อยเมลี่ก็มันจะทำเซ็ตเนาะ
หัวจักนานอยู่ดอกนี่
<laughs> ตัวใหญ่ก็จะ <laughs> นั่นก่อนละวันนี้
อืม
นะจ๊ะ เป็นผลงานของพี่โยเนี่ยจะตอนที่ว่าจับก็ไม่ได้ถ่ายอะไรจะเพราะว่าไม่มีคนถ่ายให้จะเพราะว่าสระมันเชิงลึกแล้วก็ กองเชียร์ก็นั่งอยู่ข้างบน ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรพี่โยก็เลยถ่ายให้แต่ดูคลิปตอนจับหอยนั่นแหละจ้ะหอยก็ได้นั่นแต่ว่าก็เลยพี่เป็ดแกขอก็เลยให้แกเนาะ
<laughs>
พี่เป็ดแกขอว่าจะเอาไปแกงกินว่าอยากกินแกงหอยว่ะจะเอาไปทั่วว่ะ ก็เลยให้ไปได้จักถุงนี่แหละถุงน้ำแข็งนี่แหละ นั่นแหละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้จ้ะพี่โยก็พาไปจับปลากะบ้านกุจอกใหญ่นะจ๊ะเอ้ยกุจอกน้อยจ้ะกะอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะอันนั้นก็เป็น บ้านของน้องสาวแฟนพี่โยคนที่เสียชีวิตที่ว่าพี่โยเคยเล่าให้ฟังนั่นแหละจ้ะพอดีแกไปได้แฟนอยู่บ้านกุจอกนะจ๊ะก็เลย มีสระมีอะไรก็เลยตอนสูบปลาก็โทรให้พี่โยไปจับเรื่อยๆเป็นประจำนั่นแหละจ้ะ นี่เดี๋ยวก็ ให้เมลี่ทำปลาไปพี่โยเดี๋ยวก็อาจจะไปอาบน้ำล้างหน้าเดี๋ยวจะไม่ไหวดอกโคลนติดเต็ม <laughs> น้องแก้มถามว่าอะไรติดหน้าผา <laughs> อะไรจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่โยนะจ๊ะ พี่โยรัก FC ทุกคนด้วยจ้าสวัสดีจ้า
จ้า